ทำดินหมักไว้ปลูก ผักสวนครัวนะคะ ผักต่างๆเนี่ย อันนี้หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเปิดดูเมื่อเช้า พร้อมปลูกแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลย ก็น่าจะพร้อมปลูกแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้เรียบร้อยปลูกได้ เวลาเราหมักก็จะได้ดินสวยๆแบบนี้ อยากรู้ไปดูกันเลยว่าแม่ใหญ่แอกบ้านสวนหมักยังไง อันนี้กองโฟมนะคะ กองโฟมก็ จะเจาะรูก่อนนะคะ วิธีเจาะรูง่ายๆแม่ใหญ่ใช้เหล็กนำเนี่ย เจาะลงไปเลยตรงกลาง เพื่อระบายน้ำ ให้ทะลุ ข้างล่างเลย การเจาะรูก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ชั้นแรกก็จะนำฟางเก่าๆนะคะ ฟางเก่าๆมารอง ไม่มีก็ใบไม้หญ้าแห้งฟางแห้งก็ได้นะคะ อันนี้แม่ใหญ่มีฟางเก่าๆใช้ เอามารอง ตามด้วยปุ๋ยคอกนะคะ รองพื้นบางๆเอาไว้ เกลี่ยไปเลย ตามด้วยดินนะคะ ดินผสมมูลสัตว์ มูลอะไรก็ได้ วัวควายไก่ ขี้หมูก็ได้นะคะ เกลี่ยไป ผสมเลยให้เข้ากัน ตามด้วยดินดีชั้นสุดท้ายนะคะ นี่ ได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นการหมัก เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำมารด เอาน้ำรดหมักเอาไว้เลยนะคะ น้ำนี้เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไป เรียบร้อยแล้ว มันเหลือจากรดผักก็เลยเอามารดนี่ไว้ แค่นี้เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็หา ภาชนะมาครอบเอาไว้ จะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่อยเปิดออกมาใช้นะคะ อันนี้ที่แม่ใหญ่ได้หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมปลูกแล้วนะ ดินได้ก็จะออกมาเป็นดินที่สวยๆเนี่ย พร้อมปลูกแล้ว อันนี้ก็หมักเอาไว้ เนี่ย พร้อมปลูกช่วงเนี้ย ด้านนี้หมักไว้ อันนี้ก็คือเป็นดินที่แม่ใหญ่เอ็กได้หมักเอาไว้นะคะ เนี่ย บางกระถางก็ใช้ฟางนะคะคลุมไว้ อันนี้หมักเสร็จละ เนี่ย ดินร่วนซุยมากเลยนะนะข้างล่าง เขี่ยขึ้นมา เนี่ย แล้วก็จะใช้ปลูก หมักไว้ใช้ปลูกหอมเลย ปลูกผักสวนครัวกินได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรหมักทิ้งไว้เฉยๆนะคะ อันนี้เป็นการหมักปุ๋ยอย่างเร็วนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันก็ได้ใช้ เพราะว่าที่เร็วเพราะว่าส่วนมากจะหมักจากฟางข้าวเก่าๆเลยนะคะ ไม่ใช่ฟางข้าวใหม่นะ อันนี้มันเป็นฟางข้าวปีที่แล้วที่เอาขึ้นมานะคะ หมักแล้วก็เอากล่องโฟมนั่นแหละครอบเอาไว้เนี่ย ทำให้ ย่อยสลายไว ก็เลยเอาอะไรมาวางทับๆไว้ไม่ให้ลมพัดปลิวนะคะ เหลือกล่องนี้เดี๋ยวว่างๆแม่ใหญ่ก็ทำแบบนี้แหละทำวันละกล่องสองกล่องไปนะทำวันละกระถางสองกระถางไปนะคะ ก็ได้ใช้หมักใส่นี่บางครั้งก็เอ่อถ้ามันเหลือก็จะเอาไปใส่ กระถางแบบนี้ไว้นะคะ หมักทิ้งไว้อยากจะปลูกเมื่อไหร่ก็ได้ปลูกนะคะ ก็ลองทำลองดูนะคะ นี่ เนี่ยเวลาเราไปปลูกผักก็สวยเร็วนะคะ ฟางมีประโยชน์เอาไว้คลุมหน้าดิน ถ้าเราไม่คลุมนะ ฟางมันมีประโยชน์นะคะ ถ้าเราไม่คลุมหน้าดิน แบบนี้ก็ช่วยแกะออกได้นะคะ ถ้าเราไม่คลุมนี่ไงหญ้าเกิด เราต้องทยอยมา ถอนหญ้าออก มาถอนหญ้าออกเนี่ย แล้วก็มาพรวนดิน นี่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วว่างๆแม่ใหญ่ก็จะมาพรวนดินถอนหญ้าออก นี่ถ้าคลุมแบบนี้หญ้าจะไม่เกิดเลยนะคะ อันนี้ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณ สองสัปดาห์นี่แหละ ก็เริ่ม เริ่มละ เริ่มสวยแล้วนะ อันนี้เป็นหอมบัวเลยแท้ๆนะ เป็นหัวขาว เป็นหอมบัวเลยพื้นบ้าน แม่ใหญ่แอ๊กปลูกเอาไว้นะคะ ที่นี่มีมาตั้งแต่สมัยแม่ใหญ่แอ๊กเด็กๆแล้วล่ะ พ่อแม่เขาปลูกเอาไว้ แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ต่อนะคะ ก็ปลูกไว้พอได้กินได้ใช้ ลักษณะหอมเลยหัวขาวนะ หัวเขาจะขาวจริงๆ ถ้าขุดขึ้นมาดูนะคะ อันนี้เป็นหอม หอมบัว หอมบัวนี่ไม่ลงหัวแต่เป็นหอมบัวแดงหัวหัวพื้นบ้านนะ มีอยู่สองอย่าง เมื่อก่อนที่บ้านจะเรียกลำปาง หอมลำปางนะ แต่มาระยะหลังพอมาติดตามข่าว เอเขาบอกว่า มีสองสายพันธุ์ก็คือหัวแดงกับ หัวสีขาวนะ แต่แม่ใหญ่เอ็กยังไงก็ตามพ่อแม่ปลูกมาก็คือถ้าเป็นหัวสีแดงเขาเรียกหอมลำปางนะคะ จะมีดอกกินดอกได้ ถึงเวลามาก็จะออกดอกให้ให้เราได้เก็บกินนะคะ ส่วน หอมบัวเลยนั่นไม่เคยออกดอกนะคะ หัวก็ไม่เคยลงหัว อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละนะคะ นี่ ที่นี่ก็อ่ะเรียกก็ เขาพากันเรียกว่าหอมพื้นบ้าน เราก็เรียกหอมพื้นบ้าน เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นหอมแบบนี้ก็ปลูกตามพ่อแม่ปลูกมานะคะ ปู่ย่าตายายปลูกมา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ